จงเตรียมตัวให้พร้อม ไวรัสอันตรายที่คล้ายอีโบลาได้ระบาด ในเอธิโอเปียแล้ว และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของภัยคุกคามโลกที่เราไม่ควรมองข้ามเข้าใจไหมว่าทำไมโรคนี้ถึงน่ากลัว มันไม่ใช่แค่ไข้ธรรมดาแต่เป็นไวรัสที่ทำให้เลือดออกและอาจถึงแก่ชีวิตรวดเร็ว แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องมันซับซ้อนขึ้น เราจะพูดถึงการระบาดครั้งล่าสุด ในเอธิโอเปียที่อาจส่งผลกระทบถึงประเทศไทย และมาตรการที่เราใช้เพื่อป้องกันมัน รวมถึงข้อถกเถียงเรื่องการเดินทางและวัคซีน ที่ยังไม่มีอยู่เลยถ้าคุณคิดว่าการป้องกันโรคติดเชื้อมีแต่เรื่อง องง่ายๆล่ะก็คุณอาจพลาดจุดสำคัญที่เราจะเล่าด้วยกันวันนี้มาดูกันว่าทำไมโรคนี้ถึงถูกเรียกว่าสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ในค้างคาว และรัฐบาลไทยกำลังทำอะไรเพื่อป้องกันมิให้มันเข้ามาในประเทศของเรา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสที่เรียกว่ามาบวก ซึ่งกำลังสร้างความวิตกในเอธิโอเปียด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นโรคติดเชื้อไวรัสมาร์กหรือที่รู้จักในชื่อ Marburg Virus Disease เอ็ม วี ดี นั้นอยู่ในตระกูลเดียวกับไวรัสอีโบลา ซึ่งเป็นโรคที่ทำให้เกิดไข้สูง และเลือดออกอย่างรุนแรง จริงๆ แล้ว มันเป็นโรคเลือดออกไวรัส ที่ส่งผลกระทบต่อระบบภูมิต้านทานของร่างกายทำให้ผู้ป่วยมีอาการหนักจนอาจเสียชีวิตได้สัตว์ที่นำโรคนี้คือค้างคาว ผลไม้ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติและถูกตั้งชื่อตามเมืองมาบวก ในเยอรมนีเพราะที่นั่นคือที่แรกที่พบการระบาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้มาคิดดูกันว่าการติดเชื้อนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร มันเริ่มจากการสัมผัสค้างคาว ผลไม้ โดยตรงเช่นในเหมืองหรือถ้ำที่พวกมันอาศัยอยู่จากนั้นเมื่อโรคแพร่จากสัตว์สู่คนแล้ว มันก็สามารถติดต่อต่อไปยังคนอื่นๆ ได้ผ่านสารคัดหลั่งจากร่างกายผู้ป่วยเช่นเลือดน้ำลาย หรืออุจจาระเหมือนกับโรคอีโบลาเลยทีเดียว ดังนั้นหากคุณเดินทางไปใกล้ชิดกับผู้ป่วย โดยไม่ป้องกันตัวเองก็เสี่ยงติดได้ง่ายๆ และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันคิด เพราะการป้องกันไม่ได้ยากแต่ต้องรู้วิธีทำอย่างถูกต้อง ไวรัสมาร์กถูกค้นพบครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการระบาดในเมืองมาบวกและแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมนีรวมถึงเบลเกรดในเซอร์เบีย ซึ่งเชื่อว่ามาจากการปนเปื้อนในห้องปฏิบัติการที่ใช้ลิงเขียวแอฟริกาที่นำเข้าจากยูกันดาหลังจากนั้นก็มีรายงานผู้ป่วยกระจายอยู่บ้างในหลายที่แต่ส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในแอฟริกาโดยเฉพาะแอฟริกาตะวันออกและกลางเช่นยูกันดาเคนยาสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกแองโกลากานากินีและแทนซาเนีย สำหรับนอกแอฟริกามีกรณีนำเข้าหลายรายเช่นผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในยุโรป หลังเดินทางกลับจากถ้ำในยูกันดาหรืออีกคนในสหรัฐอเมริกาที่ป่วยแต่รอดชีวิตหลังจากนั้นแสดงให้เห็นว่าการเดินทางระหว่างประเทศอาจนำโรคนี้มาด้วยได้และนี่อาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเพราะบางคนมองว่าการปิดประเทศหรือห้ามเดินทางอาจกระทบเศรษฐกิจแต่ถ้าไม่ทำก็เสี่ยงต่อการระบาดใหญ่คุณคิดอย่างไรการถ่วงดุลระหว่างสุขภาพและเสรีภาพในการเดินทางนี่มันยากจริงๆล่าสุดณวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ และศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งแอฟริกา Africa ซี ดี ซี ได้ส่งทีมไปช่วยเอธิโอเปียจัดการกับการระบาดนี้แล้ว รัฐบาลเอธิโอเปียรายงานว่ามีผู้ป่วยสงสัย สิบเจ็ด รายยืนยันแล้ว เก้า รายเสียชีวิต สาม รายผู้ป่วยมีอาการหลักๆ เช่น ไข้อ่อนเพลียอาเจียน เป็นเลือด และท้องเสียการระบาดอยู่บริเวณภูมิภาคโอโมทางตอนใต้ของเอธิโอเปีย ซึ่งอยู่ติดชายแดนซูดานใต้ และนี่อาจเป็นส่วนที่ทำให้โรคแพร่ข้ามประเทศได้ง่ายหากไม่ควบคุม สำหรับประเทศไทยเองเราจัดให้โรคนี้เป็นหนึ่งใน สิบสาม โรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะมันรุนแรงมากแม้ว่าจะยังไม่เคยมีผู้ป่วยในไทยมาก่อนก็ตาม แต่ถามว่ามันคุกคามไทยจริงหรือ ใช่เพราะการติดต่อระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นแต่เราเตรียมพร้อมแล้ว โรคติดเชื้อไวรัสมาร์กมีระยะฟักตัวตั้งแต่ สองถึงยี่สิบเอ็ด วันหลังสัมผัสสารคัดหลั่งหรือสัตว์นำโรคอาการเริ่มต้นคล้ายไข้หวัดใหญ่คือไข้ปวดหัวอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวและผื่นที่ไม่คันจากนั้นอาจเลือดออกจากผิวหนังอวัยวะต่างๆเช่นอาเจียนเป็นเลือดอุจจาระดำหรือเลือดเลือดออกจากจมูกปากหรือช่องคลอดบางคนอาจมีตับหรืออวัยวะอื่นล้มเหลวหรือช็อกได้ง่ายๆคือร่างกายเริ่มสู้ไม่ได้กับไวรัสมันทำให้เซลล์เลือดแดงแตก และระบบต่างๆพังทลายผู้ป่วยหลายคนเลือดออกรุนแรงภายใน เจ็ด วันและเสียชีวิต เร็วใน แปดถึงเก้า วันอัตราป่วยตายสูงถึง ยี่สิบสี่ถึงแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และนี่คือที่ที่เรื่องมันน่ากลัวที่สุดเพราะยังไม่มีวัคซีนป้องกันหรือยารักษาเฉพาะเลยบางคนอาจคิดว่าทำไมถึงยังไม่มีวัคซีนถกเถียงกันว่ามันเป็นเพราะโรคนี้เกิดน้อยหรือเพราะอุตสาหกรรมยาไม่สนใจโรคในแอฟริกาคุณว่าไงมันเป็นเรื่องของเงินหรือความสำคัญ ตอนนี้ไทยไม่ได้ห้ามเดินทางแต่เน้นคัดกรองผู้ที่มาจากเอธิโอเปียที่พบผู้ป่วยและเพิ่มการเฝ้าระวังที่ด่านชายแดนทุกแห่งรวมถึงแจ้งสถานบริการสุขภาพทั่วประเทศให้ระวังหากพบผู้สงสัยให้เก็บตัวอย่างส่งตรวจและรายงานภายใน สาม ชั่วโมงถ้าประชาชนเห็นใครสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขและใช้วิธีการเดียวกับอีโบลาเพราะทั้งสองคล้ายกันมาก กรมควบคุมโรคแนะนำป้องกันดังนี้เพื่อลดความเสี่ยงให้มากที่สุด ถ้าจะเดินทางไปแอฟริกาหรือที่กำลังระบาด ให้หลีกเลี่ยงสัมผัสสัตว์รังโรคล้างมือด้วยสบู่หลังโดนสัตว์เนื้อหรือซากของมันและอย่าสัมผัสผู้ป่วยหรือสารคัดหลั่งโดยตรงโดยไม่ใส่อุปกรณ์ป้องกันลองนึกภาพเช่นถ้าคุณไปเที่ยวถ้ำในยูกันดาจงระวังค้างคาวและอย่าแตะอะไรที่อาจปนเปื้อน สถานพยาบาลควรเฝ้าระวังผู้ป่วยที่เดินทางมาจากพื้นที่ระบาดและส่งตรวจเมื่อมีประวัติเสี่ยงเพราะแพทย์ต้องคิดถึงโรคนี้ด้วยเพื่อไม่พลาด ถ้าผู้เดินทางจากพื้นที่ระบาดมีอาการสงสัยให้ไปหาหมอทันทีและสอบถามข้อมูลเพิ่มที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง เพราะยิ่งรู้เร็วยิ่งป้องกันได้ดี โดยรวมแล้วไวรัสมาร์กเป็นภัยคุกคามที่เราไม่ควรมองข้ามแต่ด้วยการเตรียมตัวเรา ให้อยู่ห่างจากมันได้แต่ที่น่าสนใจคือในยุคโลกาภิวัตน์การระบาด ในเอธิโอเปียอาจส่งผลถึงทุกที่คุณคิดว่าประเทศไทยควรเพิ่มมาตรการเข้มขึ้นหรือไม่ หรือว่าการห้ามเดินทางบางแห่งอาจเป็นการกีดกันชาวแอฟริกันที่ไม่ยุติธรรม บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้งานป้องกันโรคของเรามันอาจเปิดประเด็นใหญ่เรื่องสุขภาพโลกและสิทธิในการเดินทาง